ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ราคาทองคำโลกและราคาทองคำในไทยนะคะ ได้ปรับตัวสูงขึ้นอย่างมากเลยค่ะ จนราคาทองคำในไทยยืนพื้นที่ราคา 37,000 บาท หลายๆคนนะคะ ก็เริ่มมองหาทองคำติดตัวไว้ หวังว่าที่จะเก็งกำไรในอนาคต แต่ด้วยราคาทองที่สูงลิ่วจนเกือบจะแตะ 40,000 บาทนะคะ ก็อาจจะซื้อทีเดียวคงไม่ไหว คนที่ยังไม่มีเงินก้อนแต่อยากสะสมทองคำอย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ เพราะยังมีการออมทอง และการผ่อนทองที่หลายคนนิยมทำกันค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักการออมทองและการผ่อนทองนะคะ ว่ามีความแตกต่างแล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะ ใครที่กำลังจะซื้อทองนะคะ ต้องรู้นะคะ จะได้เลือกลงทุนทองได้ตอบโจทย์ตัวเองดีที่สุดค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆนะคะ จะไปรับชมเนื้อหาในคลิปนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามรูปกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับการออมทองนะคะ การออมทองก็คือการซื้อทองโดยทยอยเก็บสะสมน้ำหนักทองทีละเล็กทีละน้อยค่ะ สามารถเริ่มต้นซื้อได้ด้วยจำนวนเงินขั้นต่ำตามกำหนดตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพัน เมื่อสะสมไปเรื่อยๆจนครบตามเงื่อนไขที่ตกลง จึงจะแลกทองจริงออกมาได้ค่ะ ส่วนใหญ่สามารถรับทองได้เมื่อสะสมครบ 1 กรัมเป็นต้นไป ตามเงื่อนไขของแต่ละร้านค่ะ ข้อดีของการออมทองนะคะ ปัจจุบันนะคะ สามารถเลือกได้เลยว่าต้องการออมทองแบบรายเดือนหรือว่ารายวันนะคะ เลือกจำนวนเงินและวันที่ต้องการออมทองได้ตามต้องการเลยค่ะ หากช่วงไหนไม่สะดวกออมทองก็สามารถหยุดพักได้เลย ไม่จำเป็นต้องออมทองอย่างสม่ำเสมอ แต่หากช่วงไหนอยากออมทองเพิ่มขึ้น ก็สามารถเปลี่ยนยอดการออมได้เลยเช่นกัน ไม่มีกำหนดจำนวนว่าต้องออมกี่เดือนกี่วัน แค่เก็บสะสมไปเรื่อยๆ จนครบจำนวนที่กำหนดนี้เองค่ะสำหรับการผ่อนทองนะคะ การผ่อนทองก็คือการซื้อทองโดยแบ่งจ่ายเป็นจำนวนเงินเท่ากันทุกงวดค่ะ เช่น 3 เดือน 6 เดือน 12 เดือน จนครบเงื่อนไขตามที่กำหนด คล้ายๆกับการผ่อนสิ่งของทั่วไปค่ะ มีการคิดดอกเบี้ย ซึ่งการผ่อนทองก็จะมีการล็อกราคาเอาไว้ตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ว่าในระหว่างการผ่อนทองราคาทองจะลดลงหรือว่าสูงขึ้น ก็จะยึดราคาทองคำจากวันที่ตกลงซื้อขายค่ะ ข้อดีของการผ่อนทองนะคะ ก็คือราคาทองเนี่ยจะไม่ผันผวน เพราะมีการล็อกราคาทองโดยยึดจากวันที่ตกลงซื้อขายไว้แล้วค่ะ มีกำหนดระยะเวลาที่จะได้รับทองอย่างชัดเจนเลย เลือกได้ว่าจะต้องการผ่อนทองรายเดือน หรือผ่อนชำระเป็นงวด งวดละเท่าไหร่ตามข้อตกลง ซึ่งช่วยให้สามารถคำนวณการผ่อนชำระได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมช่วยให้มีวินัยในการเก็บออมมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะสำหรับการผ่อนทองนะคะ สามารถทำได้ 2 วิธีคือ ผ่อนทองกับร้านทองโดยตรง และผ่อนทองกับบัตรเครดิตค่ะถ้าเราผ่อนทองกับร้านทองนะคะ ตรงนี้จะไม่ได้รับทองทันทีค่ะ ต้องผ่อนครบตามกำหนดถึงจะได้ทองค่ะ ตรงนี้มีดอกเบี้ยตามที่แต่ละร้านกำหนด และต้องเช็คด้วยนะคะว่าแต่ละร้านมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง แต่ถ้าเราผ่อนทองกับบัตรเครดิตนะคะ ก็จะได้รับทองทันทีแล้วค่อยผ่อนชำระทีหลัง ตรงนี้ก็จะมีความสะดวกเหมือนกับผ่อนชำระสินค้าทั่วไปเลยค่ะ ผ่อนทองได้ตามวงเงินในบัตรเครดิต แล้วก็เลือกบัตรเครดิตที่ร่วมรายการผ่อนทองได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ มีโปรโมชั่นผ่อนทอง 0% หรืออัตราดอกเบี้ยพิเศษ มีโปรโมชั่นแล้วก็สิทธิพิเศษมากมายเลย เช่น รับของสัมมนาคุณ รับเครดิตเงินคืนเป็นต้นค่ะ แล้วก็สามารถเช็คโปรโมชั่นผ่อนทองกับบัตรเครดิตที่ร้านทองที่เข้าร่วมรายการได้ง่ายด้วย แล้วก็รับโปรโมชั่นผ่อนทองที่ร้านทองที่เข้าร่วมรายการได้ทั่วประเทศค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ การสะสมทองก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ความน่าสนใจอย่างมากเลยนะคะ เพื่อนๆนะคะ สามารถเริ่มต้นสะสมทองได้หลายวิธีนะคะ ลองพิจารณาเลือกวิธีที่เหมาะสม แล้วก็ตอบโจทย์กับตัวเองดูนะคะ ว่าเพื่อนๆเหมาะสมกับวิธีไหนมากที่สุดค่ะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามรูปกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะ ในส่วนของคลิปนี้อุ้มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ